สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะมาสอนเรื่องการใช้งาน Google Drive นะครับ สำหรับ Google Drive เนี่ยท่านสามารถเข้าใช้งาน ผ่านเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Internet Explorer Google Chrome หรือว่า Firefox Opera นะครับ ได้หมด สำหรับวันนี้ผมก็จะเข้าใช้งานผ่าน Google Chrome นะครับ ให้ท่านเปิด เบราว์เซอร์ Google Chrome แล้วก็เข้า เว็บ google.com นะครับ เมื่อท่านเข้าสู่หน้าเว็บของ Google ขั้นแรกเราก็จะลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ โดยใช้ Gmail ตรงนี้ สำหรับ ท่านไหนที่ไม่มี Gmail ก็ให้สมัคร Gmail ของ Google นะครับ เมื่อท่านสมัครแล้วก็จะได้ Account Gmail ของ Google มา เราสามารถใช้งานผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ Google ได้ ผ่าน Account ของ Gmail อันนี้อันเดียว สำหรับ ผมก็มี ได้สมัครแล้วนะครับ ให้ท่านเข้า สู่ระบบ โอเค เมื่อท่านเข้าสู่ ระบบของ Google แล้ว ให้สังเกต แถบด้านขวามือนะครับ ตาราง 9 ช่อง ให้เข้าไปคำว่า Drive นะครับ ก็คือ Google Drive นั่นเอง สำหรับประโยชน์ของ Google Drive นะ Google Drive นะครับ Drive ก็คือ Drive Drive 1 นั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับ Drive C Drive D Drive E แต่ว่าความพิเศษของมันก็คือ มันเป็นระบบออนไลน์นะครับ เราสามารถเข้าใช้งานเข้าถึง ได้ทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ต ไม่ต้องถือแฟลชไดรฟ์ว่า thumb drive ไปไปมาๆนะครับ เมื่อท่านเข้าสู่ Google Drive แล้วจะสังเกตเห็นเมนูทางด้านซ้ายมือของท่าน อันแรก Create Create ก็คือการสร้าง โฟลเดอร์ไฟล์งานเอกสารต่างๆนะครับ เราจะมาว่ากันทีหลังนะครับ ต่อไปก็คือ Upload ถ้าสามารถอัปโหลด ในรูปแบบไฟล์หรือว่าในรูปแบบของโฟลเดอร์ ลงใน Google Drive ของท่านได้ ต่อไป My Drive ก็คือ Drive รวมนะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ที่ผมได้ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว Share with me ก็คืองานเอกสารที่คนอื่นเขา แชร์ให้เรา หรือว่า เราอยากให้คนอื่นเห็น เราก็สามารถแชร์ให้เขาได้ มันก็อยู่ใน Share with me Star ก็คือการติดดาว คือติดดาวเพื่อให้เรา หาไฟล์ได้ง่ายขึ้น Recent ก็คือ ไฟล์งานล่าสุดที่เราได้ เข้าไปดูนะครับ Trash ก็คือไฟล์ขยะหรือว่าถังขยะ เมื่อเราลบไฟล์ มันก็จะเข้ามาอยู่ใน Trash หรือถังขยะของเรา More ก็ จะมี Offline Item ต่างๆนะครับ งานที่สำคัญก็คือ Install Drive for your computer Install คืออะไร คือการ ลงแอปของ Drive นะครับ ไว้ใน คอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับ เราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ โดยมันจะ sync หรือว่า synchronize หรือว่าเชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัตินะครับ การโหลดเราก็แค่คลิกที่ install Drive for PC สำหรับผมนี่ ลงไปแล้วนะครับ ก็มันก็ยังมาอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราคลิกแล้วมันจะโหลด โปรแกรมมาให้เรา แล้วก็ เราก็แค่คลิกติดตั้งนะครับ เมื่อจะลง ไปอยู่ใน คอมพิวเตอร์ของเรา เราสามารถเปิด โฟลเดอร์ขึ้นมาได้ เราสามารถเข้าใช้งาน ผ่านคอมพิวเตอร์ของเราโดยตรง ไม่ต้องเข้าเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็แค่ คลิกเข้าไป ก็จะสามารถเข้าถึงงานของเรา ต่อไปนะครับ การ create หรือว่าการสร้างงานของเรา ก็จะมี create folder อันแรกเลย เมื่อเราคลิก create มันจะขึ้นหน้าต่าง ให้เรา พิมพ์ชื่อ โฟลเดอร์ลงไป ผมก็จะตั้งเป็น แล้วก็ create เราจะได้มา เราสามารถแชร์ให้คนอื่นได้ โดยการคลิกที่แชร์ แล้วก็พิมพ์อีเมลของคนที่เราต้องการแชร์เข้าไป แถบทางด้านขวามือเราจะเห็นจะมีให้เลือกนะครับ Can Edit Can Edit ก็คือคนที่เราแชร์ให้เนี่ยสามารถแก้ไขเอกสารได้ แล้วก็ Can View ก็คือดูได้อย่างเดียวนะครับ แก้ไขไม่ได้ ตรงนี้ก็คือมันจะส่งข้อความให้กับคนที่เราแชร์ต้องการติ๊กออก หรือว่าต่อไปนะครับ สามารถย้ายโฟลเดอร์เข้าไปในโฟลเดอร์อื่นๆได้นะครับ ก็แค่คลิกติ๊กโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะย้ายแล้วก็ move เข้าไป ต่อไปการ remove ก็คือการลบ เมื่อเรา remove มันก็จะมาอยู่ตรง trash นะครับ ตรง trash งานออนไลน์ต่อไปก็คือ document document ก็คือการสร้างงานเอกสารก็จะคล้ายๆกับ Microsoft Word นะครับ Presentation ก็คือการสร้างงาน Present นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Microsoft PowerPoint แล้วก็ Spreadsheet ก็คล้ายๆกับ Excel นะครับ Google Form Google Form ใช้สำหรับงานวิจัยนะครับ ใช้สำหรับการเก็บข้อมูลต่างๆเป็นแบบสอบถามนะครับ Google Drawing ก็จะเป็นวาดรูป Google Drawing นะครับ ก็จะคล้ายๆกับโปรแกรม Paint ของ Microsoft นั่นเองนะครับสำหรับทางด้านขวามือครับ เราสามารถเลือก ดูโฟลเดอร์ของเราให้เป็นแบบ grid นะครับ หรือว่า ให้เป็น list แบบนี้ได้ โอเคสำหรับ Google Drive ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ